รวยรวย เฮงเฮง รวยรวย เฮงเฮง รวยรวยครับ <sighs> ตอนนี้ห้าทุ่ม เวลาของจ่านะครับ ดึกดึกมากๆแล้ว วันนี้จ่าจะเอาความรวยมาให้ทุกท่าน ใครไม่เชื่อสายมู อย่าลบหลู่ มา มืดแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้รับแสงจันทร์หน่อยครับพี่น้อง กระเป๋าตังค์ครับ เปิดมา เฮงเฮง รวยรวย รับแสงจันทร์ รับแสงจันทร์ เป็นไงล่ะครับจ่าอเมริกาเชื่อสายมู ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่ วันนี้พระจันทร์เต็มดวง เราเปิดกระเป๋าตังค์ เงินไหลมาเทมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต <laughs> เดี๋ยวก่อน อ่ะครับผม Good afternoon sir ครับผม ของจ่าก็จะเที่ยงคืนแล้วครับ วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับ ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ กระเป๋าตังค์ครับ เปิดครับรับแสงจันทร์ เงินไหลมาเทมา ตีดังๆ ตีดังๆ ไหลมาเทมา ใครซื้อหวยขอให้ได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง รวยรวยรวย เป็นไงล่ะทหารเรือสายมู จากจันทร์เกษมเอาละครับค่ำคืนสวัสดีครับ คุณเพนเพนครับ ไลฟ์สดเยี่ยมเยี่ยมค่ะ โอ้ สวัสดีครับผม ก็อยากจะพาความรวยมาให้ทุกท่านนะครับ หวังว่าแสงจันทร์วันนี้จะนำทางเงินไหลมาเทมาให้กับทุกท่านนะครับ ไม่มีครับก็ลอยกระทงไม่ยากแล้วครับผม วันนี้ท้องฟ้า โอ้โหครับเนี่ยครับ หลังบ้านจ่าก็มืดตึ๊ดตือนะครับ แต่ว่าด้วยแสงจันทร์นะครับพี่น้อง สวัสดีครับคุณกัมมี่ครับผม สวัสดีครับคุณฟาริสครับ ตอนนี้กำลังห้าทุ่มครับผม โอ้โห สว่างมากครับพี่น้อง สว่างมากๆครับ ใครเข้ามาดูช่องจ่าวันนี้นะครับ รับแสงจันทร์มาแล้วครับ ขอให้ทุกท่าน รวยรวยรวย รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงรวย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  ขอให้จ่าโอถูกหวยอเมริกาหมื่นล้าน โอ้โหผมชอบคำอวยพรจากคำนี้มากนะครับ แสงจันทร์นำเงินทองไหลมาเทมาให้กับพี่น้องทุกท่านที่กำลังชมคลิปจ่าอยู่ ขอให้ทุกท่านรวยจิต รวยใจ รวยกาย รวยทุกๆอย่างนะครับ สุขภาพแข็งแรง <laughs> คุณกบบอกกลัวกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าครับ <laughs> คุณวงคุณวงศการบอกถ้าลอยโคมจะโดน เอฟ ยี่สิบสอง สอยสอยไหมครับ อย่าพี่น้อง เฮงเฮงรวยรวยปังปังดิ <coughs> สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พามาดูนะครับ ของเวลาจ่าก็ อุ๊ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ อ๋อเครื่องบิน <laughs> นึกว่า ยู เอฟ โอ นึกว่า ยู เอฟ โอ นะครับ แต่ไม่ใช่ครับผมเครื่องบินครับ อ่ะ ขอให้ชาวลำปางถูกหวยรวยเบอร์รวยเบอร์ โอ้ยขอบคุณครับ ขอให้ชาวลำปาง ขอให้ชาวไทยทุกคนถูกหวยงวดที่หนึ่งนะครับ ขอให้รวยรวยกันทั่วหน้า เรามารับแสงจันทร์ จันทร์ซ้อนจันทร์นะครับ ที่จะให้ เปิดกระเป๋าตังค์รับเงินไหลมาเทมา ไหลมาเทมา ฮะไหลมาเทมากระเป๋าตังค์ครับตบตบตบเสียงดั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 งรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงทุกคนนะครับ สุดยอด เราต้องไปหน้าบ้านด้วยนะ หน้าบ้านไฟเปิดสว่างนะครับ ที่นี่ที่นี่ดึกแล้วมันจะไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ครับ มันก็จะสว่างอะนะ หน้าบ้านจ๋าสว่างครับ แต่ขอบอกหนาวมากๆครับ หนาวมากๆหนาวมากๆ ฮะ โอ้โห ลอยกระทงไหมปีนี้ไม่ได้ไปค่ะจ่าโอ อ๋อจ่าก็ไม่ได้ไปเลยครับ โอ้ มีมีดาวนี่ครับ ดาวดวงนี้สว่างมากๆ มีท้องฟ้านี่แบบเปิดแล้วเปิดทางเลยนะครับ วันนี้ ต้องขอให้ทุกท่าน ก็ ก็ประมาณ ประมาณประมาณสิบห้าองศาครับสิบห้าองศาสิบหกองศา โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวจ่าขอเข้าเป็นเอ่อขอตัวไปนอนก่อนนะครับวันนี้อยากจะ หาสายมูนะครับใครเชื่อสายมูก็อยากจะ นำความเฮงความรวยมาให้ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีรวยสุขภาพรวยเงินทอง ใครไม่เชื่อเรื่องหวยก็ลองหน่อยนะครับ อาจจะพากันรวยได้นะ ยังไงก็แวะไปซื้อ หวยใต้ดินก็ซื้อไปเถอะ รวยรวยรวยครับ มูเตลูกันแล้วครับวันนี้ วันนี้เรามารับแสงจันทร์ด้วยกันนะครับ อ่ะ เรามาตีกันครับ ผมเห็น มีทั้งหมดกี่แฉก กี่ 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 กี่แฉกครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ แฉกหรือแจก หรือว่าอะไรนะ เป็นฉาก หรือว่าที่มันเป็น อ่า เป็นเรอะ ผมภาษาไทยผมเรียกไม่ถูกอะ ทุกคนเห็นกี่เส้นครับ จ่าเห็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มีใครเห็นแปดเหมือนจ่าไหม หาทุกท่านเห็นแปดไหม จ่าเห็นแปดเส้นครับ เห็นแปดเส้น รัศมีกี่เส้น อ่า ใช่ใช่ รัศมีกี่เส้นนะครับ มีทั้งหมดกี่แฉก เอ่อ จ่าเห็นแปดนะครับ ห้าเส้นครับ โอ้ยน้องคนนี้เขาเห็นห้าเส้น อ๋อ ห้าเส้น ใช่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  ห้าเส้น ห้าเส้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ตีเป็นห้านะครับ ตีเป็นห้า หลายเส้น แปดเส้นค่ะ โอ้ย ห้าแปด อ่ะ ห้าแปด รวยรวยรวย อ่ะ มูเตลู มูเตลู อ่ะ เราไปละ เบิ้ลละ อ่ะ มูเตลูกันหน่อยนะ แปดมาละ แปดต้องมา สามสองห้า ไอ้แม่งห้าแปดละ อ่ะ ไหนดู คันนี้ คันนี้อะไร อ่ะ ไหนดูดิ แปดอีก พี่น้อง แปดอีกละ แปด <laughs> นี่มันช่องทหารหรือช่องอะไรวะเนี่ย อันนี้ ฮะ แปด แปดมาเว้ย แปดมา ไหนดูอีกคันนี่ อีกคันของจ่ามีแปดไหม มีครับ แปด มีครับ แปด คันนี้แปดนะ คันนี้แปด นะพี่น้อง คันนี้ก็มีแปด ฮะ คันนี้มีแปด พี่น้อง คันนี้ก็มีแปด นะ คันนี้มีแปด ฮะ คันนี้ คันนี้ก็มีแปด พี่น้อง พี่น้องครับ แปดมาละ แปดต้องมาละ ฮะ แปดต้องมาละ โอ้ อะ ใครไม่เชื่อสายมูอย่าลบหลู่ นี่มันไม่ได้ช่องทหารแล้วนี่หว่า นี่มันช่องอะไรวะ เอาสนุกขำๆนะครับ แล้วก็มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถแล้วไปอยู่ไหม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจ่าไปนอนแล้วทุกท่านดึกแล้วครับ ก็ใกล้จะถึงเที่ยงคืน วันนี้จริง ๆ แล้ว อยากจะพามาดูบรรยากาศนะครับ กับจันทร์เต็มดวง จันทร์ซ้อนจันทร์ ใครเชื่อสายมูก็มีแปดแน่ ๆ นะ ใครเชื่อก็เชื่อมีแปดนะ ยังไงเดี๋ยวจ่าขอตัวไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ นะแปดห้าห้าแปดไม่ลองไม่รู้ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ อ้อนจันทร์อ้อนจันทร์อ๋อ มันเรียกว่าอ้อนจันทร์เหรอครับ โอ้ โอเคครับ ขอบคุณครับทุกท่าน ไปแล้วครับ นอนหลับฝันดีครับ